หน่วยปฐมนิเทศ เรื่องสัญลักษณ์และของใช้ส่วนตัว ก่อนอื่นเรามาร้องเพลงทบทวนจำนวนและตัวเลขกันก่อนนะคะ
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 9 10 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10นี่คือตัวเลข1ถึง10 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 9 10 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10นี่คือตัวเลข1ถึง10
เด็กๆเก่งมากๆเลยค่ะ ต่อไปครูเมย์จะแนะนำสัญลักษณ์ประจำตัวเด็กๆนะคะ สัญลักษณ์ประจำตัวเด็กๆ ตอนนี้เป็นพี่อนุบาล3แล้ว เราจะใช้เลขที่ค่ะ ก็จะเป็นเลขที่1ถึงเลขที่40 เด็กๆจะรู้ได้ไงว่าเรานั้นเลขที่อะไร เดี๋ยวครูเมย์และครูประจำชั้นจะมีรายชื่อแบบใหม่นะคะ เอาไปให้เด็กๆดูและเด็กๆนั้นจดจำว่าตัวเองนั้นเลขที่เท่าไหร่นะคะ และต่อไปครูเมย์ก็จะแนะนำของใช้ประจำตัวเด็กๆค่ะ
ต่อไปคุณครูจะมาแนะนำให้เด็กๆรู้จักกับของใช้ส่วนตัวต่างๆนะคะ ชิ้นแรกคือ แปรงสีฟัน แปรงสีฟันภาษาอังกฤษเราจะพูดว่า toothbrush toothbrush ชิ้นต่อไปก็คือ ยาสีฟัน ยาสีฟันภาษาอังกฤษเราจะพูดว่า toothpaste toothpaste ชิ้นต่อไปก็คือฟองน้ำเอาไว้สำหรับขัดตัวนะคะ ฟองน้ำภาษาอังกฤษเราจะพูดว่า sponge sponge ต่อไปสิ่งนี้จะทำให้เด็กตัวหอมนะคะ นั่นก็คือสบู่นั่นเองค่ะ สบู่ภาษาอังกฤษเราจะพูดว่า soap soap ของใช้ชิ้นต่อไปจะทำให้เด็กๆมีผมที่หอมนะคะ ครีมสระผม ภาษาอังกฤษเราจะพูดว่า shampoo shampoo อาบน้ำสระผมเสร็จแล้ว เราก็มาเช็ดตัวกันค่ะ ด้วยผ้าเช็ดตัว ผ้าเช็ดตัวภาษาอังกฤษเราจะพูดว่า towel towel เมื่อเช็ดตัวเช็ดผมจนแห้งแล้ว ต่อไปเราก็มาหวีผมกันนะคะ หวีภาษาอังกฤษเราจะพูดว่า comb comb และชิ้นสุดท้าย เมื่อหวีผมแล้ว เราลองส่องกระจกสิคะว่าวันนี้เราน่ารักหรือยัง กระจกภาษาอังกฤษเราจะพูดว่า mirror mirror เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ วันนี้เด็กๆ ได้รู้จักกับของใช้ส่วนตัวหลายอย่างเลย บางอย่างเด็กๆ ก็อาจจะยังไม่เคยรู้จักนะคะ แต่บางอย่างเด็กๆ ก็ใช้อยู่ในชีวิตประจำวันทุกวัน คุณครูอยากให้เด็กๆ ลองฝึกพูดคำศัพท์ภาษาอังกฤษตามที่คุณครูสอนไป ถ้าใครพูดได้แล้วก็อย่าลืมอัดคลิปส่งมาโชว์คุณครูบ้างนะคะ คุณครูจะรอชมค่ะ
เนื่องจากพรุ่งนี้เป็นวันหยุด คุณครูเมย์ก็มีภาระงานให้เด็กๆทำใบงาน2แผ่นนะคะ ให้เขียนเลข1และเลข2ค่ะ ถ้าเด็กๆทำภาระงานทั้ง2แผ่นเสร็จแล้ว ก็อย่าลืมถ่ายภาพมาให้ครูเมย์ดูด้วยนะคะ สำหรับวันนี้เวลาของเราก็หมดแล้ว พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย